รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก มูลนิธิธรรมดี บริษัทดีซี เสนอ ร่วมสนับสนุนโดย การบินไทย รักคุณเท่าฟ้า ปตท พลังที่ยั่งยืน สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทำดีมีเฮนะครับ รายการที่จะตอกย้ำถึงการมีอยู่จริงของการทำความดี และรายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับรู้ว่าความดีงามของการมีชีวิตอยู่นั้นเป็นอย่างไรครับ ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าหลายๆคนคงเคยอยู่ในช่วงค้นหาตัวเอง ว่าตัวเองมีความถนัดอะไร หรือว่ามีพรสวรรค์อะไรบ้างนะครับสำหรับแขกรับเชิญของเราในวันนี้ เขารู้ตัวเองว่าเขาชอบพบปะผู้คน มีความสามารถในการสร้างบรรยากาศที่มีความสนุกสนาน และสร้างเสียงหัวเราะให้กับผู้คนนะครับ เมื่อรู้ความถนัดของตัวเองได้ชัดเจนแล้ว เขาก็ออกเดินทางเพื่อค้นหาตัวเองตามเส้นทางที่เขา มีความถนัดครับ กว่า สิบ ปีในวงการบันเทิงในฐานะดีเจอารมณ์ดีเจ้าของวลีเด็ดโดนใจวัยรุ่น ชายหนุ่มคนนี้นะครับโด่งดังไปทั่วประเทศจากพรสวรรค์ที่เขามี แต่ไม่ใช่เพราะพรสวรรค์ที่ติดตัวเขามาเพียงอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเพราะทั้งพรสวรรค์และโอกาสมาบรรจบกันอย่างประจวบเหมาะครับ ทำให้วันนี้วงการบันเทิงบ้านเรามีนักจัดรายการที่ชื่อดีเจเชาเชาชาวลิตศรีมั่นคงธรรมทำดีมีเฮคืนนี้ครับ
เรื่องเชาไปทำงานสายมันมันทำให้ถึงขนาดเอ่อเลิกจ้างเปลี่ยนพิธีกร อาชีพดีเจมันก็จะหลุดไปด้วย ผมคิดทุกครั้งว่า
ครับ
เวลาที่ผมมีงานนี่คือครั้งสุดท้ายที่ผมจะทำงาน และในวงการบันเทิงผมบอกตรงนี้เลยว่าคนที่จะพร้อมขึ้นมาแทนคุณเนี่ยมีอยู่ตลอดเวลา
ร่วมสนับสนุนโดย ปูนอินทรี โจ๊กข้าวกล้องตราเกษตร เชาครับ อยากให้เล่าเส้นทางของการเข้ามาเป็นดีเจหน่อยครับว่ายากลำบากแล้วก็มีเส้นทางยังไงครับ
ผมก็เริ่มต้นจากเป็นวงฮิปฮอปก่อน
ครับ
ก็คือเป็นอ่า The Killer เสร็จแล้วเนี่ยวันหนึ่งผมไปเล่นคอนเสิร์ต
ครับ
แล้วพี่เอื้องสารินีปัญญาชุนเนี่ยเขาเห็นผม entertain บนเวที
ครับ
พี่เอื้องเขาเห็นเราแบบสามารถ entertain คนได้
ครับ
หลังจากเล่นคอนเสิร์ตเสร็จก็ลงมาพี่เอื้องก็ถามว่าเฮ้ยเชา
ครับ
อยากเป็นดีเจไหม
อืม
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยทำมาโดยตลอดว่าเวลามีงานปาร์ตี้เนี่ยผมจะเสนอตัวก่อนเลย พอเวลาเราเลือกเพลงโดนใจปุ๊บเห็นคนแบบชอบมีความสุข
ครับ
เรามีความสุขด้วย
อ๋อ
มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยอาชีพดีเจเนี่ยมันเป็นอาชีพที่เราก็สุขด้วยคนฟังก็สุขด้วยมันมันมันดีจังเลย
ครับ อืม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมเป็น The Killer เสร็จมาเป็นดีเจที่
ครับ
Center Point
ครับ
พี่หนุ่มเคยไปที่สยามไหมฮะ
เคยสิครับ
สยามสแควร์แล้วพี่หนุ่มเดินเวลาเดินกับเด็กเนี่ยมีเพลงเพลงฟัง
ครับ ครับ
เพลงฟังได้ยินไหมฮะ
ได้ยินสิครับ
นั่นแหละผมเป็นคนเปิด หลังจากนั้นเนี่ยสยามเซ็นเตอร์เนี่ยเขามีการเปลี่ยนปรับเปลี่ยน
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยก็เลยต้องยุบไป
ครับ
ผมก็ The Killer ก็เริ่มคอนเสิร์ตก็เริ่มซาผมก็เลยว่างงาน
อืม
หลังจากนั้นก็เตะฟุตบอลกับพี่แท่งมาตลอดเวลาไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดก็ไป
อืม อ่า
จนมาวันหนึ่งเนี่ยไอการที่ผมชอบเตะบอลเนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยมาเป็นเชาๆจนถึงทุกวันนี้เริ่มต้นจากผมไปเตะบอลมีอยู่งานงานหนึ่งไปช่วยพี่ไนท์ไปเตะบอลให้เขาแล้วพี่ไนท์เนี่ยเขาก็มาเห็นเชาบอกว่าเชาทำอะไรอยู่อะตอนนี้ผมก็เลยบอกพี่ตกงานอยู่พี่ไนท์ก็บอกว่าได้เดี๋ยวพี่ลองฝากแฟนพี่ให้ดู
อืม
แล้วเดี๋ยวไงเนี่ยเชาลองทำ demo มา demo ของผมเนี่ยก็จะจัดสไตล์แบบเชาๆ
อา
สวัสดีครับอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีครับมาแล้วนะครับผมไม่หล่อไม่ดังแต่ก็ไม่ว่างพอส่ง demo ไปประมาณเดือนหนึ่งได้
ครับ
มีวันหนึ่งผมนอนอยู่แล้วมีคนโทรมาบอกว่าเชาเชาป่ะครับบอกครับพรุ่งนี้ว่างไหมบอกว่างครับช่วยมาเปิดตัวดีเจใหม่ของ
อืม
เอไทม์โอ้โห สวัสดีด้วยนะครับมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาทายปัญหาเชาปัญหาปอก่อนเลยนะครับ
เชาครับ
ครับ
เห็นเป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานแบบนี้ตลอดเวลา
ฮะพี่หนุ่ม
เคยมีความทุกข์บ้างไหมครับ
เคยครับพี่หนุ่มอย่างเรื่องที่หนักๆที่สุดในชีวิตของผมทุกข์มากๆเลยในตอนเข้ามาวงการบันเทิงคือเรื่องเชาไปทำงานสายมันมันทำให้ผมหนึ่งคือเครดิตเสีย
ทุกข์มากๆอืม ครับ
มีถึงขนาดเอ่อเลิกจ้างและในวงการบันเทิงผมบอกตรงนี้เลยว่าคนที่จะพร้อมขึ้นมาแทนคุณเนี่ย
อืม
มีอยู่ตลอดเวลา หลังจากที่งานผมเริ่มหายพี่หนุ่ม
ครับอืม
มันทำให้ผมรู้สึกว่าเขาไม่เอาเราแล้วอะ
ครับ
แล้วผมคิดไปจนถึงว่าสุดท้ายแล้วอาชีพดีเจมันก็จะหลุดไปด้วย หลังจากวันนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดได้ครับพี่หนุ่มแล้วก็เลยลองเปลี่ยนนิสัย
ครับ อืม
ให้อยู่ในวงการบันเทิงให้ได้ ผมบอกกับตัวเองว่า หนึ่งคือพรสวรรค์เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเรา
ครับ
โอกาส
ครับ
อยู่ที่คนอื่น
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้ เราคนอื่นมอบโอกาสให้เราเราจะทำลายโอกาสที่เขามอบให้อะมันไม่ได้ผมก็เลยคิดว่า มันคือโอกาสครั้งสุดท้ายผมคิดทุกครั้งว่า
ครับ
เวลาที่ผมมีงานนี่คือครั้งสุดท้ายที่ผมจะทำงาน
ครับ
มีวันหนึ่งเขาเขียนจดหมายมาช่วงที่หนูเขียนหาพี่ชาวพี่ปอตาหนูอะเริ่มมองไม่เห็น ที่สำคัญคือเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยจะไม่อยู่บนโลกใบนี้
ร่วมสนับสนุนโดยใส่ใจทุกเรื่องกระเบื้องโสสุโก้ ปตท.สผ. ช่วงแรงบันดาลใจทำดี ข้าวนับว่าเป็นอาหารหลักของคนไทยที่มีการบริโภคมาอย่างยาวนานและเป็นความภาคภูมิใจของคนไทยที่ชาวต่างชาติยอมรับว่าข้าวไทยเป็นข้าวที่ดีที่สุดในโลก บริษัทไทยหาจำกัดมหาชนผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ตราเกษตรได้ให้ความสำคัญของคุณค่าข้าวไทยมาอย่างยาวนานกว่า ห้าสิบ ปีด้วยการคัดสรรวัตถุดิบอย่างพิถีพิถันปลอดภัยไร้สารเคมีพร้อมมอบคุณค่าที่ดีที่สุดให้กับผู้บริโภค โดยแหล่งที่มาของข้าวตราเกษตรทางทีมผู้ผลิตได้มีการลงพื้นที่สำรวจค้นหาแหล่งวัตถุดิบที่ปลอดภัยตรงตามมาตรฐานและใส่ใจในการผลิตทุกขั้นตอนจนเป็นที่มาของปรัชญาองค์กรปลูกด้วยรักคัดด้วยใจ ความใส่ใจนี้ยังถูกส่งตรงไปถึงเกษตรกรในชนบทในพื้นที่คัดสรรที่ปลูกข้าวสายพันธุ์คุณภาพดีบริษัทไทยฮาได้คัดเลือกเกษตรกรที่ปลูกข้าวด้วยความรักใส่ใจในการปลูกและดูแลข้าวอย่างดีไม่ใช้สารเคมีในทุกขั้นตอน นอกจากนี้สินค้าตราเกษตรยังใส่ใจในสุขภาพโดยโจ๊กกึ่งสำเร็จรูปตราเกษตรที่ผลิตจากข้าวหอมมะลิแท้ไม่ใส่ผงชูรสรายแรกของไทยเหมาะสำหรับเด็กที่อร่อยและได้คุณค่า การมอบสิ่งที่ดีมีคุณภาพด้วยความรักความเข้าใจ เชื่อว่าผู้บริโภคสัมผัสได้ถึงความจริงใจในการดำเนินธุรกิจ ความตั้งใจที่จะนำพาข้าวไทยสู่แบรนด์โลก ให้คนไทยได้ภูมิใจในข้าวไทย และสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้แก่สังคมอย่างยั่งยืน สินค้าตราเกษตร ปลูกด้วยรัก คัดด้วยใจ ก็เรียกว่าอย่าทิ้งโอกาสนั้น
ถูกต้องครับ
และอย่าลืมพัฒนาศักยภาพของตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ
ใช่ครับ
บางคนเนี่ยอาจจะมีพรสวรรค์
ครับ
แต่อาจจะไม่ได้รับโอกาส
ใช่ครับ
แต่สำหรับบางคนเนี่ยพรสวรรค์ไม่มีมีพรแสวง แต่มีโอกาสมากมาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่โชคดีอย่างเรา
ครับ
อาจจะไม่ได้มีมาก
ถ้าเรามีพรสวรรค์เนี่ยมันก็คิดในแง่บวกของเราได้
อืม อืม
นั่นคือสิ่งที่ผมโชคดีมากกว่าคนอื่นที่สามารถต่อยอดแล้วไปบอกกับคนอื่นแล้วคนอื่นชอบ
อืม ครับ
อย่างเช่นผมจัดรายการ
ครับ
มีผู้หญิงคนหนึ่ง
ฮะ
เขาเป็นอ่าลูคีเมียฮะ
ครับ
มีวันหนึ่งเขาเขียนจดหมายมา
ครับ
เป็นตัวหนังสือครับพี่หนุ่มจากตัวเล็กๆค่อยๆใหญ่ขึ้นจนแบบใหญ่เหมือนเด็กปหนึ่งเขียนนะฮะ
ครับ
ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมมันใหญ่ขึ้น
อืม
ก็เลยถามน้องเขาน้องเขาบอกว่าช่วงที่หนูเขียนหาพี่ชาวพี่ปอตาหนูอะเริ่มมองไม่เห็นและทุกวันนี้ที่หนูอยู่บนโลกใบนี้ได้เพราะพี่สองคนพี่สองคนทำให้หนูยิ้มได้
ครับ
และที่สำคัญคือเป็นช่วงเวลาสุดท้ายที่เขาคิดว่าเขาเนี่ยจะไม่อยู่บนโลกใบนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆแล้วไอ้ความที่เราตลกโปกฮาไปวันๆหรือว่าไอ้ความไร้สาระของเราเนี่ยเราสามารถที่จะช่วยน้องเขาได้นะ
ครับ ครับ
หลังจากนั้นผมก็เลยเวลาที่จัดรายการกับน้องโอปอผมจะพูดถึงน้องเขา
ครับ เออ
พูดถึงน้องเขาแล้วก็อ่ะอันนี้เปิดเพลงพี่เปิดเพลงให้นะมีอยู่วันหนึ่งจดหมายจากคนเดิม
ครับ มาอีก
เปิดมาพี่หนุ่มเชื่อไหมครับมันเป็นตัวหนังสือที่เท่ากันหมดแล้วเขียนมาบอกว่าพี่เชาพี่โอปอสิ่งแรกที่หนูจะบอกกับพี่คือหนูขอบคุณพี่ทั้งสองมาก
อืม อืม
ที่ทำให้หนูยังมีชีวิตอยู่จนถึงวันนี้ผมรู้สึกเออมันคืออาชีพที่เรามีความสุขอะ
อืม
มันมันไม่รู้จะทำอะไรแล้วมันมีความสุขแล้วถึงแม้จะนั่งพูดหรือว่านั่งจัดรายการแค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะแต่มันก็ทำให้เราคิดได้ว่าสิ่งที่เราทำมันอาจจะมีประโยชน์สำหรับใครบางคนก็ได้
ครับ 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 ท่านผู้ชมครับผมเชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าจะเป็นอาชีพใดนะครับถ้าหากว่าเรารักและเราทำด้วยหัวใจแล้วนะครับมันน่าจะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มไม่ว่าจะให้กับผู้คนที่เราพบเจอ
ครับ ครับ
นะครับอย่างเชาๆเนี่ยอาชีพดีเจเป็นอาชีพที่เขาเลือกตั้งแต่เด็กๆนะครับโดยพรสวรรค์ที่โชคดีวันหนึ่งได้รับโอกาสแล้ววันนั้นเขาก็หวงแหนโอกาสนี้ไว้แล้วก็รักษามันแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดแล้ววันนี้เขาก็ได้สร้างความสุขให้กับคนมากมาย
ใช่ครับ ครับ
นะครับพี่หนุ่มก็เชื่อว่าเรื่องราวนี้ก็น่าจะเป็นแบบอย่างให้กับ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นน้องๆวัยรุ่นหรือใครก็แล้วแต่ที่อาจจะ เอ่อประสบปัญหาหรือว่าเกิดเรื่องทุกข์ใจในวันนี้เรื่องราวของชาวชาวก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับพวกเขาได้อย่างดี
ใช่แล้ว
วันนี้ต้องขอบคุณชาวชาวมากเลยนะครับท่านผู้ชมสามารถติชมรายการเราได้นะครับตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอขณะนี้นะครับสวัสดีผมต้องลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับผมสวัสดีครับ พรสวรรค์มันอยู่ที่ตัวเราโอกาสอยู่ที่คนอื่นเพราะฉะนั้นตอนนี้คนอื่นมอบโอกาสให้เราเราจะทำลายโอกาสที่เขามอบให้อะมันไม่ได้คนอื่นที่เขามีพรสวรรค์แต่เขาไม่เคยได้รับโอกาสล่ะแต่เราโชคดีกว่าเขาที่เราได้รับโอกาสแล้วเราจะมาทำให้พังคามือเราเองทำไม